สำหรับท่านที่กระเป๋าหรือสัมภาระมีทราบว่าใช่ นี่ผู้โชคดีได้รับกัปตันช้างน้อยนะคะยินดีด้วยนะคะเชิญรับตุ๊กตาด้านหน้าเลยนะโดยมีกัปตันช้างน้อยเป็นมาสคอต
เย้
อย่าลืมค่ะ
หนึ่งสองเดี๋ยวโบกนะคะหนึ่งสองค่ะ โอเคค่ะ
กับเจ้าหน้าที่สายการบินก็ได้หรือว่ามาแจ้งที่นี่ก็ได้แล้วก็ออกไปรับกระเป๋าได้ที่ทางด้านหน้านะคะจะมีเจ้าหน้าที่ถือป้ายนะคะทางของไทยไลออนแอร์นี่ออกไปแล้วอยู่ซ้ายมือนะคะ
พี่แดงขยับมาโอเค ได้ โอเคนะครับ1 2 3ครับผมอีกรูปครับ1 2 3ครับผมรูปก่อนยิ้มก่อนโอเค1 2 3ครับผมทีครับ1 2 3
พี่ต้นอย่าบังได้ไหม อย่าบัง
ประสบความสำเร็จมากมา10 คนได้1ตัว มาทั้งแก๊งเลย โอเคครับ1 2 3อีกรูปครับ1 2 3อ๋อได้ครับผม ตรงนี้นะครับ1 2 3
ไปแล้ว